เกิดอะไรขึ้นครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ เกิดวิ่งหนีอะไรครับเมื่อกี้วิ่งหนีอะไรครับเมื่อกี้วิ่งหนีใช่ไหมครับ
เอา เปล่าครับผม
เห็นไปอยู่เห็นวิ่งไปหลังบ้านเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี่
เกิดอะไรขึ้นฮะ
พี่เสือมาด่วน
อ๋อพี่เสือมา
พี่เสือมาครับผมรถไปว่าจะขนของลงจากรถลงไปไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อจะขนของลงจากรถพี่เสือนะครับผม
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้ไม่มีใครมาใช่ไหมครับเห็นเมื่อกี้
ไม่มี
วิ่งหนีกันหมดเลยทุกคนนะครับผมโอ้วิ่งกรูกันไปอยู่หลังบ้านเลยนะครับโอ
โอ้ไปอยู่หลังบ้านเลยครับผ้มพ่อแม่พี่น้อง
ย สงสัยโดนแล้วครับสงสัยโดนของแล้วนะครับผมโอเคครับไปสัมภาษณ์คนต่อไปนะครับผมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
หลายท่านก็น่าจะเห็นผ่านได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีสอนนะครับผมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเมื่อกี้
สวัสดีครับผม มีดารา
เห็นวิ่งกูไปอยู่หลังบ้านเลยนะครับผม
มีดาราท่านหนึ่งมาครับ
อ๋อมีดารามา
อืมครับผม
ดารามาทำไมต้องไปอยู่หลังบ้านเอาไปขนของช่วยลุงเสือ อ๋อ
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมา
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาโอเค
แต่ได้ยินข่าวมาว่า
อ๋อ
มีดารามา
อ๋อครับผม
ก็เลยเดินออกมาดูก็เห็นเขาอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเราไม่เข้าไปถ่ายเราแค่ยืนดูเฉยๆ
อ๋อครับผมโอ้ยมันวิ่งกูกันไปหมดคือเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อืม ก็เห็นเข้าไปทักทายยายจำลอง
อ๋อ
แล้วก็มีกล้องด้วยนะครับเราก็เลยไม่เข้าไปถ่ายนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อยากเห็นยายจำลองอ๋อ
ใช่เพราะ FC บอกแล้วว่าไม่ต้องถ่ายเขา
ไม่ต้องถ่ายเขาโอเคเดี๋ยวไปหาต่อ
ใช่
เสร็จอีกหนึ่งคนนะครับไปหาเอฟเจนะครับไปหาเอฟเจเกิดอะไรขึ้นเอฟเจต้องทำไมต้องหนีครับผม โอ้โหเดี๋ยวภาษามาแล้วครับภาษามาแล้วเอาอะไรมาฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับภาษาสวัสดีครับ
จักอะไรล่ะเบื้องนะสิเป็นลม
โอ้นี่ก็อะไร
โอ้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 
อะไร
โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอฟเจ
อะไรอะไร
ใครมาที่ไหนยังไงที่ไหน
อะไรอ๋อก็ง่ายๆ
อ๋อ
นี่นะ
เมื่อกี้ข้างหน้าถนนเนี่ยอากาศมัน
เรื่องตื่นเต้น
มันร้อน
ร้อนเนื่องจากเป็นถนนลาดยาง
อ๋ออากาศมันร้อน
มันจะมีไอระอุขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยตัดใจเฮ้ยมานั่งทำงานตรงด้านหลังดีกว่ามันได้สะดวก
ตรงนี้แถวนี้มีต้นไม้ไง
อ๋อ ใช่แต่นี้มีต้นไม้ดีกว่าใช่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 
และดิน
แล้วไปแอบดู
อ่า
มันโถอีก
จะไม่มีไอ
มัน
อ่ะดู
ขึ้นมา
เนาะ
มันโถทำ
อ๋อ
แต่
อะไร
ใช่
ว่าตรงนู้นจะร้อนจัด
มัน
เราก็
อ๋อครับ
โถ
เลยมาพูดคุยกับ
ผมโอ้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรก็เลยมาคุยกับป้าแคทเรื่องมา
อ๋อ
ใช่
ปรึกษาว่าจะทำ YouTube ยังไงให้สำเร็จเพราะแกจะ go inter ที่ฮ่องกงแล้ว
อืม
แกไม่ใช่บุคคลธรรมดา
อืมอืมใช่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 
ไปโกอินเตอร์ที่นู่นแล้ว
ไม่เอาไม่ไป
เขาจะไป go inter
อืม
โดย
และที่สำคัญที่นี่มันมีตัวนี้อยู่
ตัวไอ้มันโถ
อ๋อมี
มันก็น่ารักทำให้เรารู้สึกว่าเย็นลง
มันโถด้วย อ๋อเย็นลง
เพราะอากาศมันร้อนใช่ไหม
อ๋อครับผมเฮ้ยเราเสียดาย
ไม่เครื่องมันน็อกด้วยเมื่อกี้เครื่องมันร้อน
ช็อตเด็ดเลย อ๋อเครื่องน็อก
มันโถ
ใช่
โอเคนะครับ
เมื่อวานก็
มันโถอยู่
ผม
น็อกกลางอากาศเลยถ่ายๆอยู่อ่ะ
นี่ มัน
อ่าฮะ
กัด
บอกอุณหภูมิคุณร้อนเกินไป
การ์ดเมื่อวานผมกำลังสัมภาษณ์
เอาอุณหภูมิร้อนเกินไปนะครับผม
ไม่ไหว
น่ะ
อ๋อไม่ได้
เครื่องน็อกบ่อยเดี๋ยวพัง
เด้อ
อ๋อเครื่องน็อกก็เลยหลบมาอยู่เย็นๆ
ยังผ่อนไม่หมด เดี๋ยวมันจะเสียก่อนผ่อนหมด
<laughs> ใช่ ยังหาเงินไม่ได้เลยเพิ่งจะซื้อมาใช่
ใช่
อ๋อครับผมโอเคนะครับแอดขอ
รอดตูด
จ้า
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมาก
มันร้อนมันร้อน
แค่นี้ก่อนนะ
ครับ